สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การจำลองแมตช์ ฟุตบอลโลก 2022 ระหว่าง เนเธอร์แลนด์พบกับ กาตาร์ครับ หรือว่าทีมชาติฮอลแลนด์พบกับทีมชาติกาตาร์ เป็นการจำลองแมตช์ผ่าน FIFA 23 สวิต NINTENDO และพากย์บอลผ่าน FIFA 23 สวิต NINTENDO มาชมนักเตะทั้งสองทีมลงสนามครับ นักเตะ ทีมชาติกาตาร์กับนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์ บรรยากาศฟังเพลงทีมชาติ ของทั้งสองทีมครับ นักเตะทั้งสองทีมเดินจับมือครับ ทีมชาติฮอลแลนด์มาในชุดสีส้มครับ ส่วนทีมชาติกาตาร์มาในชุดสีขาวนะ เจ้าภาพครับ เจ้าภาพฟุตบอลโลกณปัจจุบัน 2022 แฟรงกี้ เดยองครับ 11 รายชื่อตัวจริงของฮอลแลนด์ครับ ประตูก็ นี่ครับกองหลังเดเลบิน อาเก้ฟันไดเดลิกดุมฟิกกองกลางก็ เดยองครับกองหน้าเดปายกับเบิร์กไว แต่สินเรียกกัปตันทีมสองทีมมาเลือกฟังนะ รายชื่อตัวจริงของทีมชาติกาตาร์ครับ ตามนี้เลยครับ มาในระบบ 5-2-3 กองหน้า อาลีครับอาลีนะครับกองหน้า เอาลาวีกองหลัง นี่ครับเบอร์ 11 ทีมชาติกาตาร์ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันครับเป็นฝั่งทีมชาติกาตาร์ที่เริ่มเคลียร์บอลบุกจากขวาไปซ้ายครับ ขออภัยนะเราไม่ทราบชื่อทีมชาติกาตาร์เราจะพากเป็นเบอร์แล้วกันครับเบอร์ 3 ครับฮัสซัน อาลี โดนเสียบครับเบิกไว เบิกไวครับลุมฟิต อาลีครับนี่รองหน้าทีมชาติกาตาร์นะ วันนี้ ทีมชาติฮอลแลนด์จะชนะทีมชาติกาตาร์ได้หรือเปล่าครับ เจ้าบ้านนะทีมชาติกาตาร์ เบอร์ 12 ครับ หน้ากรอบเขตโทษของฮอลแลนด์ ออกไปที่อาลีเบอร์19โดนเสียบในกรอบเขตโทษจาน กรรมการแจกใบเหลืองครับ ให้เดลิก เบอร์3ครับ มาดูภาพช้าครับนอกเขตหรือในเขตครับดูเหมือนจะในเขตในกรอบเขตโทษนะจุดโทษหรือเปล่า ไม่ได้ครับได้แค่ฟรีคิกเอาลาวี เปิดยอดมง ติดผู้เล่นของทีมชาติฮอลแลนด์ครับ ลูกทุ่ม ลุมฟิต เบิร์กไว เมื่อกี้เดยองเอาไว้ที่ คาราเซน อาลี ลุมฟิตครับ ผ่านมาแล้ว11 นาที 0-0 นะ เพื่อนๆที่รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมด้วยนะครับผม หาก ช่วงนี้เป็นช่วงฟุตบอลโลกเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผม สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ว่าเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนทีมชาติอะไรครับในฟุตบอลโลกรอบนี้ 2022 ที่กาตาร์ดูบอลของฮอลแลนด์นะครับเขตโทษยิง เฟรงกี้เดยองไม่ตรงกรอบครับออกหลัง ลูกตั้งเตะ เอาชื่ออะไรครับเนี่ยเบอร์1ผู้รักษาประตู กาตาร์มงเช็ดมากลางสนาม ไม่ผ่านเฟรงกี้เดยองไม่ กาตาร์ แย่งบอลคืนกลับไปครับไม่ผ่าน เบอร์14ของฮอลแลนด์ เดไป เบิกไว้คืนมาที่เดไปครั้ง เบิกไว้เล่นเดไปกองหน้าคู่ครับเขี่ยวไป หนุ่มฟิต ดิลิก ทำได้ ผ่านมาแล้ว20 นาทียัง0-0ครับ เจ้าภาพ สถานการณ์จริงเจ้าภาพตอนนี้ตกรอบไปแล้วนะแต่ก็นัดสุดท้ายเพื่อ ศักดิ์ศรีครับยอมแพ้ไม่ได้ กำลังเก็บบอลได้ครับเดลิก ที่หน้ากรอบเขตโทษเฟกิดิยอง รอเพื่อน เดไปฝั่งซ้ายครับลากตัดกันมาหน้ากรอบเขตโทษหมุนกลับ หาโอกาสยิง ไม่ยิงครับเปิดมาให้เบอร์11เขี่ยวไปครับกาตาร์ กำลังเก็บบอลได้ เบิกไวครับ นีลิกที่กลางสนามเบอร์ 14 คาราเซน ฝั่งขวาดุมฟิตเติม ได้อยู่ครับดุมฟิตต้องเปิดแล้วจังหวะนี้เปิดตัดมาไม่ผ่านนะโดนลุม3ครับกาตาร์สวนกลับ อาทิมอาลี ไม่ผ่านแบ็คเบิร์กไว เบอร์ 7ครับเบิร์กไวล็อกยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับหน้ากรอบเป็นโทษวนกลับมาให้เบิร์กไว เบิร์กไวเบิร์กไวครับ2คน เสียให้ อาฟิ ปีกซ้ายของกาตาร์ครับทีมชาติกาตาร์ ไม่ผ่านดิลิกครับ ดิลิก คืนกลับไปเบอร์ 14เอาที่เบิร์กดุมฟิต โยกมาเล่นตรงกลางครับดุมฟิตเติมมา ผ่านครับกาตาร์เคลียร์ไป เก็บบอลได้อาลี เลี้ยงมาคนเดียวก็ไม่ผ่านครับผู้เล่นทีมชาติฮอลแลนด์อยู่ประมาณ7คนครับ ในแดนของตัวเอง 7-8 คนครับ ผ่านไปแล้ว39นาทียัง0-0ครับเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปครับการ ผ่านบอลครับฮอลแลนด์91กาตาร์95เปิดมา บอลอยู่ฝั่งซ้ายครับ ในกรอบเขตโทษ มาแล้วไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับเบอร์ 1ดูจังหวะนี้ครับเฟรงกี้ ดิยอง ยิงด้วยเบอร์ไวชน เสาออกครับ นิดเดียวเกือบเข้า สวนกลับมาครับของทีมชาติกาตาร์ทดเวลา3นาทีในฝั่งขวา สวนกลับครับแทงมาอาลีเบอร์ 19คืนกลับไปอีกครั้งแบ็คขวาเปิดขวาเปิดมาในกลางสนามงงไม่ถึงครับ ขออภัยครับเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษนะอ้าวบอลเข้าทางทีมชาติกาตาร์ยิงติด ไม่ผ่านฟันได้ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเวลาครึ่งแรก ไปรับชมครึ่งหลังกันต่อ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครึ่งหลังครับเป็นการจำลองแมตช์และพากย์บอลผ่าน FIFA 23 สวิต NINTENDO ในฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ครับเจ้าภาพ แมตช์นี้เป็นการพบกันระหว่างฮอลแลนด์พบกับเจ้าภาพครับทีมชาติกาตาร์ 0นะ สกอร์ยัง0-0ทั้งคู่ในครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้มีลุ้นใน ช่วงหลังช่วงท้ายเกมครึ่งแรก เพื่อนๆที่ถูกอกถูกใจก็สามารถแชร์ต่อกันได้นะครับผมแชร์ให้เพื่อนเพื่อน เพื่อนของเพื่อนๆรับชมครับสามารถเข้ามากดติดตามในช่อง YouTube ของเราได้นะ เม้งเล่นเกมครับ เฟงกี้เดยองออกไปที่ฝั่งขวาตัดกันมาในกรอบเขตโทษเฟงกี้เดยอง แปด้วยเท้าขวาบอลไม่ตรงกรอบครับออกหลัง เป็นโอกาสของฮอลแลนด์นะครึ่งหลัง แต่ไม่ตรงกรอบครับ ผู้รักษาประตูเตะตั้งเตะขึ้นมาทีมชาติกาตาร์ เบอร์ 1ครับ เปิดยาวขึ้นไป เก็บบอลได้ ฮอลแลนด์ออกไปที่เบอร์ 14ดาลิบินเติมครับ วันนี้มาเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายครับลิบิน เดี๋ยวไป ล็อก ที่ลิบินค้าง ไม่ผ่านครับ กาตาเบอร์ 10ครับปีกขวาใช่ไหมครับเอาฮัน เฮดอส ออกเสียงไม่ถูกขออภัยด้วยนะ ฮอลแลนด์ กลางสนามอ้าวโดนอาลีตัดบอลกลับไป แย่งคืนกลับมาได้ครับ เดลิบิน คาร์เซนออกที่แฟรงกี้ดิยอง แฟรงกี้ดิยองปาส่งมาให้เดลิบินครับออกที่เดไปเพื่อนเติมเบิร์กไว้ ไม่ผ่านกองหลังครับ ทีมชาติกาตาร์ เบิร์กไว้ครับ เพื่อนรับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะ ทางของ เรามีแฟนเพจด้วยนะครับผมเม้งเล่นเกมครับแฟนเพจ สามารถเข้าไป กดติดตามกดแชร์กันได้นะ ดูบอลครับนาทีที่ 66 กาตาร์สวนกลับอาลี เบอร์ 12 ครับ วน คืนกลับมา รอเพื่อนเติมออกกลางสนาม ฮาทิม ออกที่อาฟิตล็อกผ่านไม่ผ่านครับโดนทีมผู้เล่นฮอลแลนด์ซ้อนไว้ครับ เดลิก ผ่านได้ที่เดลิกครั้งดุมฟิต เดลิก ฟันได้ครับ ฮอลแลนด์ก็ ขึ้นเกมไม่ได้ครับ เดลิบิน มาในระบบ 3-5-2 นะครับ ทีมชาติฮอลแลนด์ ขึ้นมาแล้วครับเดไป เอาที่เบิร์กไว้ แทงไว้เบิร์กไว้ ขึ้นกลับมาเดยอง รอเพื่อนวนแทงมา ยิงครับลูกนี้ ข้ามคานครับเบอร์ 14 ยิง เป็นการเปลี่ยนตัวครับเบอร์ 7 ออก เบอร์ 18 เข้า 75 นาทีครับ0-0ระหว่าง ทีมชาติฮอลแลนด์กับทีมชาติกาตาร์ครับเป็นการจำลองแมตช์ผ่าน FIFA 23 ชีวิต Nintendo นะ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม บอกถูกใจ สามารถเข้ามาคุยกันได้ หากผิดพลาดก็พากผิดพลาดถูกออกเสียงไม่ถูกก็ ขออภัยด้วยนะ ดูบอลครับฝั่งขวา เปิดมาขึ้นโคก ไม่ตรงกรอบครับใครเนี่ย ดินลุม ลงมาใหม่ไหมครับ น่าจะลงมาใหม่นะกองหน้าของฮอลแลนด์ครับเบอร์15มงบอลออกข้างไปครับมีการเปลี่ยนตัวครับเบอร์14ออก ส่งเบอร์20ลงมาครับ กาตาร์ก็เปลี่ยนกองหน้านะมูนตาลี่นะครับ ดูรายชื่ออีกครั้งหนึ่ง มูนตาลี่ครับเบอร์18ขอบอล ออกไปที่ฝั่งขวาไม่ผ่านโดนเสียบ ฟันได้เติมสูง เดี๋ยวไป ออกไปที่เดลุน เดี๋ยวไป ฝั่งขวาเพื่อนเติมครับมุมฟิตเลี้ยงมาคนเดียวกินพื้นที่แล้วก็ไปโทษเดลุมแตะบอลยาว ฟาวครับ แตะบอลแรกยาวครับ เลยทำฟาวครับ83 นาทีครับก่อนทำเวลา ยังมีโอกาสให้ทั้งสองทีมได้ลุ้นยิงประตู ช่วงเวลานี้ทีมไหนยิงได้ก็กำชัยชนะไปเลยครับ มูนตันเอาเบอร์ที่20ครับ กาตาร์เติมมาฝั่งซ้าย ต้องเปิดแล้วครับเลี้ยงกันมาได้ไม่ถึงครับออกหลัง เป็นลูกเตะมุม เปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับ ฮัสซันออก เบอร์14ลงไป ดูการลุ้นของกาตาร์ครับลูกเตะมุมเปิดเข้ามาขึ้นโคกผ่านเรียบร้อยครับ ทีมชาติกาตาร์ขึ้นนำรับโดยมูฮัมเหม็ดมูนตอลีในนาที87ครับ นี่ครับ super sub ครับ เปิดมามงเช็ดผ่านมือผู้รักษาประตูไปครับ นิดเดียวครับเสาแรก super sub เลยครับของเจ้าภาพกาตาร์นะ ลูกนี้มงเช็ดนิดเดียวครับเข้าไปเลย ผ่านมือผู้รักษาประตูไป ขึ้นนำครับ เจ้าบ้าน เนเธอร์แลนด์0กาตาร์1ครับมูนตาลี่ super sub เพิ่งลงมานะเพิ่งลงมาก็ยิงครับ เป็นฮีโร่ของทีมครับ สถานการณ์จริงถึงจะตกรอบ แต่นัด ลูกเตะมุมครับ สถานการณ์จริงถึงว่าจะตกรอบแต่ก็ต้องสู้ครับ เจ้าบ้านครับขึ้นมงอีกครั้ง ไม่ตรงกรอบครับ และลุ้นต่อจากลูกเตะมุมเบอร์11เปิด ขึ้นมง เซฟปัดออกไปครับมงตรงไหนครับมงในเส้น โอ้มงอย่างแรงเลย ลูกเตะมุมอีกหนึ่งครั้งทดเวลา3 นาที เปิดมงเช็ดออกไปครับ กาตาร์เก็บบอลได้ บอลได้ แลน เป็นกิริยอง ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับเป็นอันว่า เนเธอร์แลนด์พ่ายให้กับเจ้าบ้านกาตาร์ไป0-1จากมูฮัมหมัดมูตาลีครับ super sub ของทีมชาติกาตาร์ เป็นอันว่า คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตาม จนจบไว้พบกันโอกาสหน้าวันนี้ก็รับ จากกันไปด้วย ภาพไฮไลท์ช้าๆ ขอบคุณครับ